ตกลงมันเจ้าวะ ตกลงมันเจ้าวะไง
ปกติเกิดวันที่สิบห้าไม่เคยได้ฉลองวันเกิดกับเพื่อนเลยถูกไหม
ครับ เท่าเท่าที่ได้ข้อมูลมาคือ
เอามองกล้องแน่ยิ้มสวยๆ
พี่ไก่เกิดวันที่ สิบห้า เมษายน ซึ่งวันที่ สิบห้า เนี่ยมันไม่เลื่อนไปไหนเลย มันเป็นวันหยุดตลอด พอมันเป็นวันหยุดตลอดเนี่ย พี่ไก่ไม่มีโอกาสที่จะได้มี น้องๆได้มาแสดงความ นะครับ วันนี้ปีนี้เราก็เลยว่าเอานะ มันยังไม่ถึงวันที่ สิบห้า แต่เราก็มาอวยพรพี่ไก่นะครับ ซึ่งเราก็ได้เห็นบรรยากาศว่าพี่ไก่ น้ำตาแห่งความปลาบปลื้มใจที่พวกเรานะครับไปร่วม แสดงความยินดีกับพี่ไก่ ซึ่งในโอกาสนี้นะครับน้องๆทุกคนก็อยากจะให้พี่ไก่นี้มีความสุขมีกำลังใจนะครับ แล้วก็เป็นที่พึ่งของน้องๆพวกเราทุกคนนะครับ ขอให้พี่ไก่ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวย Happy birthday to you.
ใช่ ขอบคุณนะคะที่ดูแลลูก
อันนี้พยานที่ได้เรื่อง
จะเหม็นเนาะไข่ก็เป็น
จะเป็นของดีเนาะ
คนนี้ยังไข่ก็เป็น
เอานี่
นางเอกเรื่องยังเนี่ย
เอานี่เศร้าไห้
ดอโซก่อน
ถ้าไห้ค่อยว่าไห้
หัวใจสิหยุดเต้น
ได้ยินปะ
สรุป สรุปผู้ใดสิให้
หัวใจสิหยุดเต้น
ไห้ค่อยว่าไห้เด้
นางเอกละครนี้ฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์ค่ะ
เศร้าไห้
คุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์
อ่าถ้าร้องแล้วจะไม่ได้
อัน
อ้าวเอ
เดี๋ยว
ฮึบ
อ
พี่ไก่หัวใจจะวายวะ
ฮึบแม่ฮึบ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 
หัวใจเต้นเต้น บอกแล้วฉันชอบผู้ชาย
ไปครับ
มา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  มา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  มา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  เดี๋ยว โอ้โซ่โซ่